จะเอากี่ไม้เลือกได้เลยนะครับ แหวน
พี่แบงค์ ไม่เจอกันมาตั้งหลายปี ไม่คิดเลยว่าจะมายืนขายหมูปิ้งตรงนี้
พี่ขายหมูปิ้งแล้วมันผิดตรงไหนละแหวน
มันก็ไม่ได้ผิดอะไรตรงไหนหรอกพี่แบงค์แหวนก็คิดว่าพี่แบงค์อ่ะจะไปได้ไกลกว่านี้ ไม่คิดเลยว่าจะมายืนขายหมูปิ้งโง่แบบนี้
ที่รักรู้จัก คนขายหมูปิ้งได้วยเหรอ
อ๋อ มันก็แค่แฟนเก่าอะที่รัก ที่รักไม่ต้องคิดอะไรมากนะตอนเนี้ยเขารักที่รักคนเดียว ที่รักอะทั้งหล่อกว่า เด็กกว่า แล้วก็แซ่บกว่ามันตั้งเยอะ คนขายหมูปิ้งอะไรมาตามตื้อตามง้ออยู่ได้น่ารำคาญ
พี่แหวนครับ นี่ยังไม่ถึงบ้านที่เราจะไปดูกันอีกเหรอ
อืม ในแผนที่อ่ะเขาก็บอกว่าอีก1 นาทีนะ แต่ว่าเขาบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าอย่าเรียกเขาว่าพี่ให้เรียกว่าที่รักจำไม่ได้หรอ
โอเคครับที่รัก ว่าแต่ทำไมเราถึงมาดูบ้านมือสองล่ะครับทำไมไม่ไปดูบ้านมือหนึ่งกัน
เออ ตัวเองเขาว่าเรามาดูบ้านมือสองอ่ะก็ดีอยู่แล้วนี่อีกอย่างเขาอยากจะเก็บเงินอ่ะเพื่ออนาคตของเราสองคน เอาแบบนี้ดีไหมเดี๋ยวปีหน้าเขาจะพาตัวเองอ่ะไปดูบ้านหลังใหม่ที่มันใหญ่กว่าเดิมเนาะ
โอเคครับที่รัก แต่ตอนนี้เขาว่าเขาเริ่มหิวแล้วอะเราไปหาอะไรกินกันก่อนไหมแล้วค่อยไปดูบ้าน
ได้เลยถ้าอย่างนั้นเดินไปอีกนิดนึงอ่ะเผื่อจะมีร้านค้า
อืมได้เลยครับ เหมือนข้างหน้าจะมีร้านหมูปิ้งนะลองไปดูกันไหม
จริงด้วยอ่ะไปกันเถอะ ดูหมูปิ้งน่ากินจังเลยอ่ะที่รัก เลือกเอาเลยนะ
จะเอากี่ไม้เลือกได้เลยครับ แหวน
พี่แบงค์ ไม่เจอกันตั้งหลายปี ไม่คิดเลยนะว่าจะมายืนขายหมูปิ้งแบบนี้อ่ะ
พี่ขายหมูปิ้ง แล้วมันผิดตรงไหนละแหวน
มันก็ไม่ได้ผิดตรงไหนหรอก แหวนคิดว่าพี่แบงค์อ่ะจะไปไกลได้มากกว่านี้ที่แท้มายืนขายหมูปิ้งโง่ๆตรงนี้นี่เอง
ที่รักรู้จักคนขายหมูปิ้งได้วยเหรอ
อ๋อ มันก็แค่แฟนเก่าอะ แต่ที่รักไม่ต้องคิดมากนะ ตอนเนี้ยเขารักที่รักคนเดียว ที่รักอะทั้งเด็กกว่า หล่อกว่า แล้วก็แซ่บกว่ามันตั้งเยอะอะ คนอะไรก็ไม่รู้ ขายหมูปิ้งไปวันๆมาตามตื้อตามง้ออยู่ได้น่ารำคาญ
สรุปแล้วแหวนเนี่ย จะเอาหมูกี่ไม้
ไม่เอาอะไรทั้งนั้นแหละ ถ้ากินไปอะคงจะท้องเสีย
พี่ว่าแหวนก็พูดเกินไปนะ หมูพี่ก็ทำสะอาดอยู่นะ
ที่รัก หลังจากดูบ้านเสร็จอะค่อยไปหาอะไรกินกันเนาะ
ได้เลยค่ะที่รักงั้นเดี๋ยว เรารีบไปกันดีกว่า อยู่ตรงนี้นานๆรู้สึกเหม็นยังไงไม่รู้
นั่นน่ะสิ สามสอง เฮ้ย ที่รัก เขาว่าน่าจะบ้านหลังนี้แหละ324
อืมโอเคครับที่รักนั่นไงมีคนอยู่พอดีเลยลองเข้าไปถามมันดีกว่า
ไปจ้ะ เออ ขอโทษนะคะ นี่ใช่บ้านคุณบุ๋มไหมคะ
ใช่ค่ะ
แหวนเองนะคะ คุณบุ๋มจำได้ไหมคะ เมื่อวันก่อนที่เราคุยกันเรื่องบ้านไว้อะค่ะ
อ๋อจำได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญเข้าไปคุยในบ้านก่อนนะ
ค่ะ โห บ้านสวยจังเลยอะ ที่รัก ชอบบ้านหลังนี้ไหม
ชอบครับ บรรยากาศดีมากน่าอยู่
ขอโทษนะคะ ทำไมคุณถึงอยากจะปล่อยบ้านหลังนี้อะคะ ทั้งๆที่บ้านก็ยังดูใหม่ แล้วก็แถมยังอยู่ใจกลางเมืองอีกด้วย
ตามจริงฉันก็ไม่อยากปล่อยแล้วนะคะบ้านหลังนี้ แต่ฉันไม่มีเวลาดูแลบ้านนะคะ แล้วก็มีแผนจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ทำธุรกิจเล็กๆร่วมกับแฟนนะคะ
โห น่าอิจฉาจังเลยนะคะ มีแฟนเป็นต่างชาติด้วย แหม ชอบของนอกอีกต่างหาก
ไม่ใช่หรอกค่ะ แฟนฉันเป็นคนไทยนะคะ ฉันไม่ชอบของนอก ฉันกลัวจุ <laughs> ฉันล้อเล่นค่ะ
ค่ะ อืม ขอถามเลยหน่อยได้ไหมคะ คือบ้านหลังเนี้ย จบที่เท่าไหร่เหรอคะ
อยู่ที่2 ล้านค่ะ
โอ้โห ถือว่าราคาถูกเลยนะครับ บรรยากาศดี น่าอยู่แถมอยู่ใกล้ที่ทำงานเขาด้วยตัวเอง เขาอยากได้อะตัวเอง จัดเลย
เออ
นะคะ
เออค่ะ จัดเลย เออ จริงๆอ่ะบ้านหลังนี้ก็ perfect ทุกอย่างเลยนะคะ ติดแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
ติดนิดเดียว ติดอะไรเหรอคะ หรือว่าเฟอร์นิเจอร์น้อยเกินไป เดี๋ยวฉันเพิ่มให้ก็ได้ค่ะ
<laughs> ไม่ค่ะ ไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์อะไรหรอกค่ะ ติดตรงที่ ตังค์ไม่พออะค่ะ
เอ้าที่รัก
คุณคะ ช่วยลดให้หน่อยได้ไหมคะ
เออ อันนี้คือลดสุดๆแล้วค่ะ ไม่ได้จริงๆค่ะคุณ
อืแต่ แฟนฉันอะชอบบ้านหลังนี้มากเลย ยังไงลดให้หน่อยนะคะ นะคะ
เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะ เดี๋ยวฉันจะลองคุยกับแฟนให้
ค่ะ แล้วแฟนคุณอยู่ไหนอะคะ
อ๋อพอดีว่าแฟนฉันไป test ทำแฟรนไชส์ตัวใหม่อยู่ค่ะ เดี๋ยวก็คงกลับ ถ้าอย่างนั้นนั่งรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะไปหยิบน้ำมาให้ดื่ม
ขอบคุณค่ะ
ที่รักคะ ที่รักต้องจัดบ้านหลังนี้ให้ได้เลยนะ ที่รักดูสิ บรรยากาศก็ดีดี โซฟาก็นุ่มๆ เอาไว้เล่นท่ายาก
อืม นุ่มจริงๆด้วยอ่ะ เดี๋ยวจัดให้นะ รอแป๊บนะ เอ้า พี่แบงค์ มาทำอะไรอ่ะ อ๋อ อย่าบอกนะว่ามาส่งหมูปิ้ง นี่ ถ้ามาส่งหมูปิ้งอ่ะ แขวนไว้หน้าบ้านสิ เดินทะเลอะทะล่าเข้ามาแบบเนี้ยไร้มารยาท
ปกติพี่ก็มาส่งแบบนี้อยู่แล้วนะแหวน
นี่คนแถวนี้เขายังกล้ากินกันอีกเหรอครับ เขาไม่กลัวท้องเสียกันเหรอ
ก็ ไม่เห็นท้องเสียนะครับ เขาก็สั่งกินกันประจำ
เอ้อ อย่าพูดมากนักเลย มากก็วางของไว้ตรงนั้นแหละ แล้วจะไปไหนก็ไป
น้ำมาแล้วค่ะคุณ เอ้า พี่แบงค์มาพอดีเลย
มีอะไรหรือเปล่าบุ๋ม
พอดีว่าสองคนนี้ค่ะ เขาสนใจบ้านของเรา เงินไม่พอก็เลยจะมาขอต่อรองราคาค่ะพี่แบงค์
เออขอโทษนะคะ ผู้ชายคนนี้เป็นแฟนของคุณเหรอคะ
พี่แบงค์เป็นแฟนฉันนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ด้วย ถ้าอย่างนั้นพวกคุณสองคน คุยกับพี่แบงค์ได้เลยนะคะ ฉันขอตัวไปทำธุระก่อน พี่แบงค์ เดี๋ยวฉันไปทำธุระก่อนนะคะ เดี๋ยวรีบไปรีบกลับค่ะ
ครับ
พี่แบงค์ พี่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เหรอ
ใช่ พี่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เอง มีอะไรหรือเปล่า
ถ้าเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ แล้วทำไมต้องไปขายหมูปิ้งด้วยอ่ะ
ไปขายหมูปิ้ง มันแปลกตรงไหนละแหวน พอดีว่าพี่จะไปทำธุรกิจที่ต่างประเทศ จะทำแฟรนไชส์เกี่ยวกับหมูปิ้ง ผัดไทยอะไรแบบเนี้ย พี่ก็เลยไปทดลองขายเฉยๆ ก็แค่นั้นเอง
<laughs> ถ้าอย่างนั้นน่ะ ดีเลย คือว่า พี่แบงค์แหวนอยากได้บ้านหลังนี้อ่ะแล้วแฟนแหวนอ่ะเขาก็ชอบบ้านหลังนี้มากด้วย พี่แบงค์ช่วยลดราคาให้หน่อยได้ไหม นะถือว่าเราสองคนน่ะเคยรู้จักกันมาก่อนนะพี่แบงค์
นะครับพี่ผมอยากได้บ้านหลังนี้จริงๆนะครับ
เรื่องรถมันก็ไม่มีปัญหานะ แต่พี่ว่า แหวนคงไม่เหมาะกับบ้านหลังนี้หรอก แหวนจะไม่ได้หรอ แหวนเคยดูถูกพี่ แล้วก็ทิ้งพี่ไป แล้วเมื่อกี้ แหวนก็ยังมาด่าพี่อีก ว่าคนขายหมูปิ้งกระจอกกระจอก เป็นไงล่ะแหวน ตั้งแต่พี่เลิกกับแหวนไป ตอนนี้พี่มีทุกอย่าง มีบ้าน มีรถ และทำธุรกิจหลายอย่าง และตอนเนี้ย พี่จะไปต่างประเทศ ก็เลยว่าจะปล่อยบ้านหลังนี้ไป แต่บ้านหลังเนี้ย มันคงไม่เหมาะกับแหวนหรอก พี่ว่าแหวนกับแฟนแหวนเนี่ย มาทางไหนกลับไปทางนั้นเถอะ และพี่อยากบอกแหวนนะ แหวนเลิกนิสัยไปดูถูกคนอื่นได้แล้ว คนเราอะ ชีวิตมันไม่ต่ำเสมอไปหรอก ตราบใดที่หัวใจเขาไม่ยอมแพ้ สักวันอะเขาจะมีทุกอย่างเอง แหวนกับแฟนแหวนเนี่ย เชิญออกจากบ้านพี่เถอะ
โถ่เอ้ย เพราะที่รักคนเดียวเลยเนี่ย ที่รักไปว่าไปดูถูกเขาเนี่ยบ้านก็เลยไม่ได้เลย
แล้วจะให้ทำไงอ่ะ ไม่รู้นี่ว่าพี่เขาจะรวยขนาดเนี้ยแต่ก่อนอ่ะพี่เขาจนอ่ะ
แล้วแบบเนี้ยจะทำยังไงต่อ
ทำยังไงได้อ่ะก็กลับไปอยู่ห้องเช่าสิ
ถ้าต้องกลับไปอยู่ห้องเช่าเหมือนเดิมนะงั้นพี่อยู่คนเดียวไปเลยผมไม่อยู่ด้วยหรอก
เอ้าตา ตา โถ่ย มีผัวเด็กเอาใจยากจริงเลย